เราจะเลี้ยงหนูอย่างไรผสมอย่างไร เพื่อให้เราได้ผลผลิตที่คุ้มค่า ได้ลูกเขามากขึ้น ให้หนูในช่วงอายุไขของเขาอะมีอยู่ประมาณปีครึ่งเราจะเกษียณหรือว่า1ปี2เดือนอย่างเงี้ยเราก็จะเกษียณแล้วเราจะใช้ระยะเวลาของเขาส่วนนั้นอะจะทำอย่างไรให้มันคุ้มค่าทำให้เราได้ผลผลิตเขามากขึ้น แล้วจะทำอย่างไรให้หนูนาเขาอยู่กับเราไปนานๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยที่ให้ผลผลิตเราแล้วเราก็
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูคลิปของข่อหล่อแข่แหล่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับข่อหล่อแข่แหล่ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ สวัสดีค่ะ มาทำคลิปนี้เนาะก็เกิดจากที่เพื่อนๆมาเยี่ยมชมในช่วงปีใหม่ เราก็ได้มีการนำเสนอไม่เชื่อ <laughs> พูดซะเป็นทางการเลยว่านำเสนอหนูก็ได้แนะนำจากวิธีการในเรื่องของการผสมพันธุ์ล่าสุดของเราเลยดีกว่าที่ว่าได้มีการทดลองแล้วก็ทำให้หนูประสบความสำเร็จนะคะ ก็เลยมีการแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ลูกค้าเข้ามาชมฟาร์มมันก็เลยกลายมาเฮ้ยเรารู้สึกว่าลูกค้าพอใจนะ แล้วก็ได้มีการสั่งซื้อไปจากหลายๆรุ่นแล้วที่มีการทดลองที่เราทำแบบนี้แล้วก็แนะนำลูกค้าไปแล้วก็ขายหนูในลักษณะแบบนี้นะคะปรากฏว่าลูกค้าก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็พึงพอใจในการที่เราเอาหนูเข้าผสมตั้งแต่อายุ2เดือนครึ่งแล้วลูกค้าก็ตอบรับกลับมาบอกหูได้ลูกเยอะมากลูกดกมากมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราทำแบบนี้นะมันไม่ได้ประสบความสำเร็จเฉพาะข่อหล่อแข่แหล่นะมันส่งผลไปถึงลูกค้าด้วยหนูก็เลยกลายเป็นว่าอยากเอามาแชร์นำเกร็ดความรู้ตรงนี้อะค่ะมาให้เพื่อนๆทราบเผื่อแบบเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าอยากนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ข่อหล่อมีหรือว่านำไปเป็นเกร็ดความรู้ให้เราได้แบบรู้สึกคิดตามแล้วก็อยากทำตามนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันดีนะอะไรประมาณนั้นนะคะก็พูดกันตรงๆเลยเรื่องจากเกิดจากที่ว่าที่นี่นะคะอย่างที่เพื่อนๆเข้าใจว่าในเรื่องของการผสมพันธุ์การเลี้ยงหนูการขายหนูมันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะแต่ว่าเราต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนเหตุนี้มันเกิดจากฟาร์มของเราเนาะไม่ได้ขายหนูเนื้อ มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าเวลาเลี้ยงหนูหรือว่าเอาหนูเข้าผสมครั้งหนึ่งน่ะ คืออายุหนูช่วงอายุไขของหนูมันอาจจะสั้น หลายๆฟาร์มอาจจะมีวิธีในการจัดการหนูว่าเฮ้ยเมื่อเขาหมดอายุไข ให้ลูกน้อยลงแล้วเขาแก่ตัวลงแล้วสามารถที่จะชำแหละหรือว่าขายเป็นเนื้อได้ นั่นก็เป็นอีกหลายๆฟาร์มที่สามารถทำได้นะคะ แต่ตรงนี้ต้องขอบอกว่าหลายๆฟาร์มทำได้ แต่ขอรอทำไม่ได้เนื่องจากเราจะไม่มีการฆ่าเนาะแล้วก็จะไม่ได้ขายเนื้อ ก็จะจำหน่ายเฉพาะพันธุ์ มันจึงเป็นปัญหาหลักเลยว่าเฮ้ยในเมื่อเราไม่ได้ขายพันธุ์นะ เอ้ยเราไม่ได้ขายเนื้อนะ แล้วเราจะจัดการหนูของเราอย่างไรจากประสบการณ์ของหนูเนาะที่เลี้ยงมา4 ปีกว่าแล้ว มันก็เลยทำให้หนูได้คิดแล้วว่าพิจารณาว่าเฮ้ยแล้วเราจะเลี้ยงหนูอย่างไรผสมอย่างไร เพื่อให้เราได้ผลผลิตที่คุ้มค่า ได้ลูกเขามากขึ้น ให้หนูในช่วงอายุไขของเขาอะมีอยู่ประมาณปีครึ่งเราจะเกษียณหรือว่า1 ปี 2 เดือนอย่างเงี้ยเราก็จะเกษียณแล้วเราจะใช้ระยะเวลาของเขาส่วนนั้นน่ะจะทำอย่างไรให้มันคุ้มค่าทำให้เราได้ผลผลิตเขามากขึ้น แล้วจะทำอย่างไรให้หนูนาเขาอยู่กับเราไปนานๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยที่ให้ผลผลิตเราแล้วเราก็ดูแลเขาจัดการเขาให้เหมาะสมมากที่สุด เพราะว่าการที่เราเลี้ยงหนูเนาะเราก็อยากได้ผลผลิตที่ดี อยากได้ลูกแบบต่อเนื่องแบบอยากได้เยอะๆนะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงอยู่คลอดแล้วโอ๊ยหนูโทรมอย่างเงี้ยไม่ได้คุณภาพจากเขาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาแม่พันธุ์ไปไว้ที่ไหนเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการแบบดูแลใส่ใจดูแลหลายๆอย่างการจัดการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการผสมพันธุ์การเลี้ยงลูก การดูแลเขาการที่เราทำแบบนี้นะคะ มันก็ต้องเป็นอะไรที่เราจะต้องใส่ใจมากแล้วก็คิดเยอะหน่อย หนูก็เลยกลายเป็นว่าเอาประสบการณ์หลายๆอย่างเอามารวมกันเฮ้ยเราจะทำยังไงนะ ให้หนูเราออกมาแบบเฮ้ยสามารถออกลูกให้เราได้เร็วมากขึ้น เพราะว่าอายุขัยของหนูมันน้อยลงเนาะจะผสมพันธุ์อย่างไรให้เราประสบความสำเร็จ แทนที่ตามที่หลายๆคนอาจจะคิดนะคะ ว่าหนูพร้อมผสมจริงๆตัวผู้นะคะ จะผสมพันธุ์ในช่วงที่ 6 เดือนขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการผสมพันธุ์มากเลย แต่ที่สำคัญที่เราได้มีการพัฒนาเนาะเราเลี้ยงหนูเราจะทราบดีว่าหนูเรามีพฤติกรรมแบบไหนเหมือนที่นี่นะคะ ของหนูหลังจากที่ไม่ใช่เพียงแค่ทดลองอยู่เฉพาะในฟาร์มเนาะ ทุกครั้งที่เราขายหนูให้ลูกค้าเราก็จะมีการติดตามลูกค้าอยู่เสมอลูกค้าก็ส่วนใหญ่เราก็จะต้องถามแล้วเฮ้ยทำไมหนูยังไม่ทอดบางบอกเฮ้ยหนูคลอดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราพิจารณาได้ว่าหนูเราเขาสามารถคลอดลูกอยู่ในช่วงใดเหมือนปัจจุบันตอนนี้นะคะหนูบางตัวมีพฤติกรรมที่จะผสมพันธุ์เร็วก่อนกำหนดส่วนอีกบางตัวก็อาจจะผสมพันธุ์ช้าแต่ทุกๆอย่างมันก็มีตาม อายุ ความพร้อมของพ่อพันธุ์ด้วยส่วนแม่พันธุ์ในที่นี้นะคะเนื่องจากที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราเข้าใจดีว่าแม่พันธุ์เหตุผลเพราะว่าเราทดลองบ่อยแล้วเนาะแม่พันธุ์เขาสามารถผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่2เดือนกว่าขึ้นไปหลายๆคนอาจจะเฮ้ยผสมพันธุ์เร็วไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะคะณปัจจุบันการที่เรามีการพัฒนาสายพันธุ์การพัฒนาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์อายุ2เดือนกว่าเราก็สามารถโหตัวใหญ่มากเลยแม่พันธุ์บางตัวที่โตเต็มวัยแล้วก็สามารถมีพัฒนาการในเรื่องของการคล้ายๆว่าพ่อแม่พันธุ์เลี้ยงดีลูกก็จะเจริญเติบโตเร็วเพราะฉะนั้นการที่เราจะจัดการเอาแม่พันธุ์เข้าคู่ผสมกับพ่อพันธุ์แบบเราประสบความสำเร็จมากขึ้นก็คือที่นี่จะใช้วิธีในเรื่องของการผสมพันธุ์ใช้แม่พันธุ์เข้าผสมคู่ตั้งแต่2เดือนกว่าพ่อพันธุ์เราจะใช้พ่อพันธุ์ที่3เดือนหรือว่าถ้าครั้งแรกมันก็แล้วแต่วิธีในเรื่องของเราเนาะแต่ว่าของหนูจะใช้พ่อพันธุ์3เดือนแม่พันธุ์2เดือนครึ่ง2เดือนกว่าก็ได้เงี้ยอยู่ที่ตัวของแม่พันธุ์เราก็จะดูตามความเหมาะสมว่าเฮ้ยแม่พันธุ์ตัวโตแล้วนะสามารถที่จะเอาเข้าผสมได้ทุกๆครั้งที่เราเอาเข้าผสมแบบนี้นะคะเราจะคิดอย่างหนึ่งเลยข้อดีที่เราได้อย่างหนึ่งก็คือการที่เราเอาแม่พันธุ์เข้าผสมพันธุ์เร็วนะคะพ่อพันธุ์อย่างต่ำของหนูที่นี่นะคะพ่อพันธุ์ที่จะผสมพันธุ์เร็วคือ4เดือนกว่าขึ้นไป4เดือนกว่านะคะนิดหน่อยบางครั้งเราเอาใส่แล้วพ่อพันธุ์3เดือนครึ่งเนาะเอาสูตรง่ายๆเลยของหนู พอเอาแม่พันธุ์เข้าผสมในช่วงของ2เดือนครึ่งแล้วพ่อพันธุ์3เดือนหนูก็จะมีการเร่งฮอร์โมนแล้วก็กระตุ้นเป็นอย่างดีโดยการใช้บางครั้งก็ถ้าเกิดเราสะดวกที่จะใช้หอยหนูก็จะแนะนำให้ใช้หอยนะคะส่วนที่นี่จะใช้ไข่ถ้าเราสะดวกใช้ไข่หนูก็จะใช้ไข่เพื่อนๆอาจจะถามว่าเฮ้ยไข่สุกหรือว่าไข่ดิบหนูแนะนำให้ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะคะนั่นคืออยู่ที่ความสะดวกของเราของหนูบางตัวยังเด็กอยู่ หนูก็จะให้เป็นไข่ต้ม แต่ถ้าบางตัวแบบโตแล้วอะไรเงี้ย หนูก็จะให้เป็นไข่ดิบ แต่พฤติกรรมของหนูแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องดูแล้วก็คัดสรรพ่อแม่พันธุ์ของเราก่อนว่าเขาชอบแบบไหน บางครั้งอ่ะเราให้เขาไปโดยที่เขาไม่ได้กิน มันก็จะทำให้บ่อเน่าเสียเนาะทุกครั้งที่ให้ก็พยายามสังเกตว่าเขาชอบแบบไหน อะไรที่เขาชอบเราก็ให้แบบนั้น เพราะมันจะทำให้เราไม่ได้สูญเสียอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในขณะที่เราเอาเข้าผสมช่วงแม่พันธุ์2เดือนกว่าพ่อพันธุ์3เดือนนะคะ อันนี้ใช้หอยเร่งกระตุ้นฮอร์โมนตามที่ฟาร์มของเราได้ทำคือมีการกระตุ้นแบบนี้ก็ปรากฏว่าพ่อพันธุ์นะคะ ก็จะมีการผสมพันธุ์เร็วขึ้น นี่คือสิ่งข้อแรกที่เราจะได้ดีจากเขานะคะ คือเขาสามารถให้ลูกเราได้เร็วมากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับว่าเราเอาหนูที่เข้าผสมแม่พันธุ์3เดือน แล้วก็พ่อพันธุ์3เดือนครึ่ง4เดือนเงี้ย เอาเข้าผสมมันก็จะช้า แต่ว่าการที่เราเอาเข้าผสมช้านะคะ มันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า หลายๆท่านอาจจะมีประสบการณ์หรือว่าไม่มีประสบการณ์นะคะ แต่ว่าของหนูน่ะ ถ้าเกิดเราเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้าผสมช้า หนูก็จะกลายเป็นว่าอ้วน น้ำหนักเขาก็จะเยอะขึ้นในช่วงของการผสม มันก็จะทำให้หนูแล้วถ้าเกิดหนูมันอ้วนมากเกินไปนะคะ การผสมพันธุ์มันก็จะช้าบางครั้งอ้วนไป มันก็ติดใช้เวลาเดือน2เดือน3เดือนอย่างเงี้ย บางทีพ่อพันธุ์บางตัวต้องใช้เวลาถึง6เดือนเลยนะคะ กว่าเขาจะผสมพันธุ์ให้เรา เพราะฉะนั้นการที่เราเอาหนูเข้าผสมช้าเหมือนของหนูเนี่ยหนูขอบอกเลยหนูไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดหนูเอาหนูเข้าผสมช้านะคะ3เดือน4เดือนแบบ4เดือนขึ้นไป3เดือนครึ่งอะไรเงี้ยหนูจะไม่ได้ทำเลย ซึ่งมันมีการเปรียบเทียบระหว่างเอาเข้าผสมตั้งแต่2เดือนกว่าเนาะหนูก็เลยกลายว่า2เดือนกว่า มันทำให้เราประสบความสำเร็จมากกว่าแล้วมันก็คล้ายๆนะคะว่าเราเอาเข้าผสมเร็วเนาะเมื่อเปรียบกับของที่เราผสมช้า พอเขาท้องปุ๊บมันก็จะทำให้เราได้ลูกเร็วมากขึ้นเหมือนได้กำไรเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อว่าอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่าทำไมเราถึงได้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วเขาไม่กัดลูกเหรอ ข้อดีของการที่เราเอาหนูเข้าผสมเร็วนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักๆที่เราอยากได้เลย ก็คือเราอยากให้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เขามีเวลาในการคุกคีอยู่ด้วยกัน รู้จักนิสัยการปรับตัวเข้าหากันเนี่ยค่ะ คือข้อดีที่เราจะได้หลังจากที่พอเขาอายุน้อยเนาะ2เดือนกว่า พอช่วง3เดือน4เดือนคลอดแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราได้แม่พันธุ์ที่ดีแล้วก็ไม่อ้วนมากไม่ผอมมาก แล้วหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ย คลอดแล้วเขาแบบเขาโตอยู่หรือเปล่า อันนี้หนูก็ขอรับประกันนะคะว่าเขาให้ลูกแล้วเขาก็ยังโตไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าของหนูน่ะได้มีการทดลองจนตัวล่าสุดที่ทดลองครั้งแรกเลยคือพี่กุล ตอนนี้อายุ1ปีย่าง5เดือนแล้วค่ะ1ปีย่าง5เดือนนะคะ เพราะว่าเขาเกิดวันที่23เดือน8อันนี้จะจำแม่นมากเลย เพราะว่าเป็นหนูทดลอง <laughs> คือทุกวันนี้เขายังโตอยู่หนูก็เลยสามารถพูดได้เต็มปากว่าเขายังโตนะคะ ยังโตอยู่แล้วก็ให้ลูกได้มาตลอดคือเขากลายเป็นหนูมงคลแล้วก็ให้เป็นหนูค้ำคูณไปแล้ว ให้ลูกแบบต่อเนื่องมากเลย ก็พอหลังจากที่เราเอาเข้าผสมนะคะ สิ่งสำคัญที่เราได้จากการที่เราเอาหนูเข้าผสมเร็วก็คือ1เราได้ผลผลิตเร็วส่วนข้อที่2สิ่งที่เราจะได้จากเขาก็คือทำให้เราได้สิ่งที่ว่าคือเขาคุกคีอยู่ด้วยกัน ปรับสภาพอยู่ด้วยกัน แล้วทำให้เขาไม่กัดกันในขณะที่จะผสมพันธุ์อยู่ด้วยกัน หรือว่าเขาเลี้ยงลูกอยู่นะ มีการกัดกันอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้มันหมดไปโดยที่ว่าไม่มีการสูญเสียลูกหนูนะ ไม่กัดกันตายอะไรอย่างเงี้ย พอเราปรับสภาพให้เขาอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดตั้งแต่2เดือนครึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นใหญ่ๆที่เราจะเอาลงผสมนะคะ เพราะว่ามันเกิดความแตกต่างนะคะ พอหลังจากที่ลูกค้าหลายคนแหละ เมื่อก่อนมันเกิดจากที่หนูไม่มีหนูขายเนาะ มันก็เลยกลายว่าต้องขายรุ่นเล็กให้ลูกค้านะ แล้วก็ประสบการณ์ของหนูก็เลยเริ่มผสมตั้งแต่รุ่นเล็ก มันก็เลยทำให้เราได้ประสบความสำเร็จจากจุดนั้นมาได้ลูกหนูเพิ่มขึ้นมาอีก1เดือนเมื่อเปรียบเทียบก่อนที่เขาจะเกษียณอายุ ถ้าเกิดเราเอาคิดตามความเป็นจริงเลยนะคะ ถ้าเราเอาหนูเข้าผสมช้า เขาก็ให้ลูกเราช้า ข้อที่2ถ้าเกิดเราเข้าผสมช้า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็จะอ้วนแล้วก็ตัวใหญ่มากขึ้น จะส่งผลทำให้หนูนะคะ ถ้าเกิดหนูอ้วนมาก ผสมยาก ติดยาก พ่อพันธุ์ก็ขี้เกียจให้ลูกน้อย ค่ะ ให้ลูกน้อยจริงๆ แล้วก็ทิ้งช่วงในเรื่องของการผสมอาจจะ2เดือนได้ครั้งหนึ่ง3เดือนได้ครั้งหนึ่งคลอดครั้งหนึ่งโอ้โหเรารอมาตั้งนานปรากฏว่าคลอดที่เรามีลูก2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มกับเราแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลี้ยงหนู เราอยากได้ลูกหนูการที่เราดูแลและใส่ใจมันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าผสม เข้าผสมเร็วได้ลูกเร็ว ถ้าเกิดเราเข้าผสมช้าก็ได้ลูกช้า <laughs> เพราะว่าหนูแต่ละตัวเนาะการเกษียณอายุของเขามันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเขาเกษียณอายุเร็วโทรมเร็วกลายเป็นว่าเอ้ยเราได้ลูกจากเขาไม่คุ้มค่าเลยนะ เนื่องจากเราซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาราคาแพง เมื่อเอาเข้าผสมแล้วเราไม่ได้ลูกไม่ได้ผลผลิต จากเขาอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะกลัวในส่วนนี้มาก มันก็จะทำให้เราขาดทุนเนาะไม่ได้กำไรจากจุดนั้น แทนที่จะได้กำไรจากลูกหนู มันก็จะอาจทำให้หลายๆฟาร์มปิดฟาร์มไป เพราะฉะนั้นในการที่ว่าในเรื่องของเคล็ดลับในเรื่องของการเอาเข้าผสม มันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลย ที่เราควรจะคิดแล้วก็วางแผนให้มันดี เหตุผลที่ของหนูทำแบบนี้นะคะ มันก็เกิดจากที่ตัวหนูเองไม่ได้ขายเนื้อ มันก็เลยทำให้เราต้องคิดหาวิธีแล้วก็พลิกแพลงเพื่อให้ตัวเองได้กำไรมากขึ้น หรือว่าได้แบบผลประโยชน์ดีที่สุด หรือว่าไม่ใช่ว่าเพียงเราใส่ใจในเรื่องแค่ผลประโยชน์ของตัวเราเองนะคะ ในเรื่องของการดูแลหนูที่เขาผสมเร็ว เราอยากได้ลูกต่อเนื่องจากเขาอย่างของหนูน่ะก็คือเอาเข้าผสมแบบนี้ เราก็จะมีการดูแลระบบการดูแลของเราด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยแม่พันธุ์เขาให้ลูกเร็วนะถ้าเกิดช่วงแรกมีในกรณีที่ว่ามีลูกดกนะคะ ในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของอาหาร มันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิดเราใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาดี เวลาเราให้อาหารนะคะ เกิดแม่พันธุ์เขาเลี้ยงลูกเนาะ เราใส่ถาดไว้พ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์ตัวอื่นต้องกินสิ่งดีๆมากกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่หนูดูแลและใส่ใจแม่พันธุ์ตัวนั้นนะคะ ก็จะมีการเอาอาหารนะคะ เอาไปไว้ให้เขาใกล้ๆหน่อย เพื่อให้เขากินดีอยู่ดี ไม่ใช่ว่าดีอยู่ดีจนอ้วนนะคะ <laughs> ในที่นี้หมายถึงการที่เขาเลี้ยงลูกอยู่ การที่หนูเลี้ยงลูกนานๆ เขาก็จะเริ่มโทรมลง เมื่อลูกเขากินนมเยอะมากขึ้น หรือว่าลูกเขาโตขึ้น แม่พันธุ์ก็จะต้องเลี้ยงน้ำนมเสียน้ำนมเยอะมากขึ้น ก็จะมีการที่ว่าโทรม ถ้าเกิดเราอยากได้ผลผลิตจากเขาแบบต่อเนื่อง อยากให้แม่พันธุ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุขัยที่อยู่กับเราไปนานๆ การที่เราดูแลจัดการในเรื่องอาหาร เพียงแค่ใส่ใจเอาอาหารไปให้เขาใกล้ๆ มันก็ทำให้เราดูแลใส่ใจเขาทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ลูกของเขาโตด้วย แล้วก็แม่พันธุ์สมบูรณ์สามารถที่จะมีลูกให้เราต่อเนื่องได้ และที่สำคัญนะคะ อายุไขของเขาก็จะอยู่กับเรานานมากขึ้น มันก็จะทำให้เราได้กำไรมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้หรือว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ประจำฟาร์มของหนูเลยว่าอย่างนี้ดีกว่าทำแล้วประสบความสำเร็จ ก็เลยอยากนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากหนูได้ขายแล้วก็มีการทดลองหลายๆอย่างแล้ว ลูกค้าก็ยอมรับทางฟาร์มเราก็ยอมรับมันก็เลยการว่านำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมมากขึ้น ก็ติดต่อได้ที่คลอแคแลเลยนะคะ เบอร์คลอแคแลนะคะ 093-435-9092 นะคะ หรือถ้ามีโอกาสอยากเข้ามาชมฟาร์มเราอยากมาเรียนรู้ เราก็ยินดีเปิดรับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ